นี่
ล้างเห็ดสักหน่อยดำช่วยล้างยายด้วยนะ
โอเคครับ
เออ แต่ทำไมบ้านน้ำฉันทำไมมันดำสกปรกมากเลยคุณ
ดูน้ำ ขุ่น ขุ่นมากเลยอะดูดิ
เออไหนตูนลองวางดีๆดิ
ยันนี่ดูเห็ดเป็นรู
ทำไมมันขุ่นมากอย่างเงี้ยเขาเคยล้างถังหรือเปล่าไม่รู้ถังใหญ่ดู ใช้ไม่ได้เลยอาบน้ำคือจะคันมากเนาะ
น้องหัวนะ
อืม
หัววัว
ดู พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นตะกอนแบบ
ใส่
อือหือ มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ทุกคนดู น้ำสกปรกมากค่ะ พอดีไม่ได้อยู่บ้านหลายวันเนาะเพิ่งมาเปิดน้ำใช้ น้ำก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สกปรกมาก
สกปรกมากเลยเนาะ
ไม่กล้าแปรงฟันเลยค่ะเนี่ย
ล้าง ล้างนี้ไหม
อ่าเด็กๆช่วยกันล้างเร็วเนี่ยล้างในนี้
ล้างอันนี้นะ
แล้วก็ค่อยไปใส่ฝั่งนั้น เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนน้ำ อันนี้เห็ดใหญ่นะคะ ล้างเดี๋ยวยายล้างเองเดี๋ยวมันจะพังของยาย
อันนี้